กรรมการตั้งใบหัวนะกรรมการตั้งใบหัวนะ
กับการงัวต่อว่าต่อก็ได้เตี้ยนะงัวต่อว่าต่อก็ได้เตี้ยนะ
หัวต่อหัวต่อได้เสียนะหัวต่อหัวต่อก็ได้เสียทุกกรณีนะราคาอยู่แดงนะ
งัวต่อว่าต่อก็ได้เตี้ยนะไอ้มีผู้เอ็ดมินติดกูเลยครับไม่ดีครับพี่ไม่ติดตีครับยังไม่ติดตีครับผม ไอ้ดำก้ม
ดำก้มไปดำก้มไป
ยังไม่ติดตีครับลูกพี่
ราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงนะ เอาดำอัดไปดำอัดไป
สวัสดีพี่ณัฐพงศ์อะไรมาดโอด้วยนะ มาดโอรถ ไอ้แดงเดินนัดไปไอ้แดงยีท่อไอ้ดำเกียงมา
แดงเอ้ยดำวัวตรงวัวตรง
ไอ้ดำติ้มมา ไอ้แดงอัดไปโอ้ยโอ้ยโอ้ย ได้เลยว่าตัวแดงเดินตามตามตะกี้นะ
ราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงนะเอาดำเปี้ยไม่ตกนะ
กล้ากล้าอยู่แดงนะแดงต่อนะแดงต่อนะ
แดงเอ้ยเอ้ยดำลักไป
ไอ้ดำอัดไป ไอ้ดำวิทเลียมา
ไอ้ดำกวน ไอ้แดงโต้แดงโต้แดงก้มไอ้ดำติ้มไปไอ้แดงกวนรอบลาว
ไอ้แดงอีโต้ไอ้ดำลูกต้องมา ไอ้แดงโคตรแดงโต้แดงโต้
แดงเดินหน้าไปแดงเดินหน้าไป
วัดตรงเราวัดตรงเราวัดตรงเรา
วัวตรงนะวัวตรงนะวัวตรงนะ
เล่ว่าตัวแดงเก็บเก็บแล้วกินนะเล่ตัวแดงเก็บเก็บแล้วกินนะ
ตัวแดงเก็บจุนนะแดงเก็บจุนนะเก็บรอบนะ
ป้าเกี้ยงต่อได้เราเกี้ยงครับเกี้ยงโอเกี้ยงอยู่ตลอดลูกพี่อิดอ่ะพี่มงคลเหรอ
กลมวัวกลมเข้าอยู่หน้าลงโบนนะราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดง
เกี้ยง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 อยู่ตลอดเลยลูกพี่ยังไม่ถูกดีแต่ว่าไปอยู่ทุกคนกัน ไม่รู้ว่าเผื่อได้เลยเผื่อนาบิลาโลมาหลุมนี้เผื่อได้จนกับก็มั่งเรา เบอร์แดงนะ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 เบอร์แดง
ราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดง
เบอร์แดงนะเบอร์แดงนะเบอร์แดงนะ ดำนี่จนดีผมบอกถึงผมเล่นแดงขยะพี่โรบินสันแล้วเธอจะบอกทำไมอ่ะ ดีครับพี่สวัสดีครับพี่ตะติวพัทลุงสวัสดีครับพี่ตะติวพัทลุง
กลุ่มวัวกลุ่มก็นะเอ้ยดำเข้ากลางอยู่นะเอ้ยกลุ่มวัวกลุ่มก็อยู่นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสมาชิกตัวอ่ะ
แดงต้อยเล็กน้อยนะแดงต้อยเล็กน้อยนะ
ไอแดงมียุดนะ นี่ตัวแดงแคบแคบนะนี่ตัวแดงแคบแคบนะ
ไอแดงแท่ง
ไอแดงเกียบไป
เอากลุ่มวัวกลุ่มก็วันลาวนะกลุ่มวัวกลุ่มก็ลาวนะแดงอยู่ขวาดำอยู่ซ้ายครับแดงโนดลังกาวนะ
เฮ้ย
ไอ้ลูกไอ้มีขาวนะตัวดำตุกดังเด่นใจนะ ไอแดงแท่ง
ไอแดงติ้มไปแต่ไม่ทุก
เอา ตัวแดงมีปลายยอดนะตัวแดงมีปลายยอดนะ ดำตื้อเขาอยู่นะดำตื้อเขาอยู่นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เพียมสวัสดีครับพี่เพียมลากา
หัวกูนี้เป็นหัวกูที่สามนะพี่อาหัวกูนี้เป็นหัวกูที่สามนะ
ตี
ตัวแดงตัวต่ออยู่ขวามือครับ
ไป ลากามาดีตอนที่เราต่อเพชรกัน
โนดลังกาวอิทธิพลเหล็กไอ้มีขาวครับสายมือตัวดำตัวรองครับดุกดังเด่นใจนะ
สวัสดีครับพี่อันโลโมบายสวัสดีครับพี่อันโลโมบาย
หัวกูนี้ชนะกันมาคนละหนนะตัวดำไม่ทราบนาไหนครับแต่ว่าตัวแดงชนะนานาชาติมานะ
เกียงยาว นั่นเนี่ยลูกพี่เกียงย่างอยู่ตัวมันเล็กกันแล้วมันยังอยู่แต่เดียวกัน
ชนะไอ้เจ้ามา
ตัวมันเล็กก็ยังอยู่ตุ๊ดกันแล้ว
ลูกอ่าคุณนายนี้นะ ดำถือเขารุ่นไปครับ
ก็โหกมันตุ๊ดกันเลยครับ
ดำถือเขารุ่นไปเอาเอาเอาแดงงากว้าง
เลือดแต่ตรงหลัง
วัวตรงวัวตรงวัวตรง
วัวตรงลาววัวตรงลาววัวตรงลาว
ไอ้ดำไอ้แดงแทง
ไอ้แดงเกี้ยไป ได้นาทีนี้เลยว่าตัวดำเดินเข้ามาเลยนะเลยว่าตัวดำเดินเข้ามาเลยนะ
เอาดำเอ้ยแดงเข้ากลางแดงเข้ากลาง
ไอ้แดงโกด
แดงไอ้โต้ยังไม่ได้นะยังไม่โต้นะ
วัวตรงลาววัวตรงลาวตัวดำนี่กาลุบดีนะตัวดำกาลุบดี
ลบมาว่าตรงแล้วนะ
ตัวดำกาลุบดีนะ
เอ้ยดำโต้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 
โอ้ยดำโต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 ไอ้แดงกวาด
ย่างนะย่างนะย่างนะ
เอ้ยเอ้ยมาเร็วนะมาเร็วนะ
แดงเอากลางแดงจุกครับแล้วมาว่าตรงลาวนะ เอาแดงโต้มั้งครับแดงเอากลางแดงโต้ไปแดงโต้ไป
ไอ้แดงต่อมั้ง ไอ้แดงกอด
เอาไอ้แดงจุกไอ้แดงจุกไอ้แดงจุก
ตัว ไอ้ใหญ่ๆบัวมากับไอ้ยาว
ตัวดำรูดแล้วมาว่าตรงนะเอาดำดำเข้ากลางต่อไอ้แดงเข้ากลางต่อเลย
ไอ้โอ้ไอ้แดงก็ไปแดงโตแดงโตแดงโตมา
ไอ้แดงโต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 ้ ป้ามาป้ามาเจ้ายังนะยังไม่ปนนะยังไม่ปนนะ
แดงโตมา แดงโตยังไม่พ้นนะยังไม่พ้นนะ
ยังไม่ปนนะยังไม่ปนนะ
ไอ้ดำรุ่นรอบวัวตรงเราตัวดำรุ่นรอบวัวตรงเราราคายังอยู่แดงนะแดงโตนะแดงโตนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ราคายังอยู่แดงครับราคายังอยู่แดงไอ้แดงที่เขาเดือนอัดไป
ราคายังอยู่แดงนะ
ราคาอยู่แดงแต่รอดนะราคาอยู่แดงแต่รอดนะ
แดงต่อนะแดงต่อนะแดงต่อแดงอยู
ผมว่ากลมก็อยู่หน้ากอ่งนะ
ขวานะแดงอยู่ขวาดำอยู่ซ้ายนะ
เอา แดงเข้าข้างเราแดงเข้าข้างเรา
หลังกาวจนมาหน้ามาหลังกับโตนะอ๋อหลังกาวจนมาหน้ามาหลังใช่ไหมโอเคครับพี่สุวิทย์
เอาแดงเข้าข้างเฮ้ย
ไอแดงก้มมาไอดำวิทย์ไป
ไอ้ดำก้มมาหัวตรงหัวตรง
ไอแดงกี้อ่ะ
เอาหัวตรงหัวตรงกุมหัวกุมหัวแล้วนะกุมหัวกุมหัวแล้วนะตัวดำปั๊มเต้นเต้นสัตว์เต้นกว้าปั๊มเนี้ยเลี้ยมเข้ากลางนะ ตัวแดงมีปลายยอดนะตัวดำป้าหัวป้าตัวดีครับจะไม่ครับไอ้แดงแทง
ป้องตีตรงนี้
ดำเข้ากลางดำกอดแล้วมาหัวตรงเรา
เลยเลยเลย
เอ้ยเอ้ยแดงเข้ากลางนะแดงเข้ากลางนะ อ่าแดงก้มแดงก้มแดงก้ม ไอ้ดำพลักไป
มาแล้วมาแล้วก็ไปเรามายิกเน็ตกระตุกเล็กน้อยนะเน็ตมีปัญหาเล็กน้อยนะ
อันตายกองตัวดำตัวรองนะมิอันตายกองตัวดำตัวรองนะดุกดังเด่นใจนะจากสิงหนครนะ
ก็ไปเลยครับเน็ตรุดเล็กน้อยนะ เน็ตมีปัญหาก็ต้องก็ไปด้วยนะก็ไปด้วยนะ
เวลาชนป้าแหลวห้านาทีครับเวลาชนป้าแหลวห้านาทีครับ ราคาอยู่แดงตลอดนะไอ้มีขาวนะหรือว่าโนดลังขาวอิทธิพลเหล็กนะจากไข่กูในหัวหัวอีเก้าเก้านะ
ลากาอยู่แดงตลอดนะลากาอยู่แดงตลอดนะโน่นร่างกายอิทธิพลเล็กนะหรือว่ามีก้านะ
หัวกูนี้ชนะชนะกันมาก็ละวนนะหัวกูนี้ชนะกันมาก็ละวนนะ
ดีลำนี้ลูกพี่ นี่ผมนี่เบื่อเลยนี่บอกว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวพอพอพอเตะกาขึ้นจะโตตัวนู่ตัวนี้แดง
เอาแดงเข้ากลางแดงเข้ากลาง แดงเข้ากลางไปเอาแล้วมาว่าตรงลาว
จัดไม่
เอาแดงเข้ากลางต่อลาว
เยอะ
แล้วมาว่าตรงนะ
ง่ายเปิดหัวใจเรียอยู่ เองก็ไม่อยากเกิดว่า
อ๋อแดงพักไอ้ดำกว้างดำกว้างดำก้ม
เฮ้ยไอ้ดำกวานไอ้ดำก้มไอ้แดงบินลงมา
ไอ้แดงแล้วมาเข้ากลางนะ แดงจุกแดงบ้าไปครับแดงจุกแดงบ้าไปแดงโต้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 
ไอ้แดงอีต่อลาวไอ้แดงกลางแดงต่อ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 ติดรัวไว้
บอลไม่บอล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 ยังนะยังนะยังนะ
ยังไม่ติดยังไม่ติดไอ้ดำต้นลบมาได้ตันไอ้ดำต้นลบมาได้ตัน
ไอ้ดำรูดแล้วมาว่าตรงตั้นนะดำรูดแล้วมาว่าตรงตั้งนะ
ไอ้แดง แกตึงรัวไปแล้วตัวแดง
ราคาได้ไปแดงเลยแต่มิ
ลากาไล่ไปแดงเลยนะลากาไล่ไปแดงเลยนะ
ดำก้มมั้งแดงกว่าแล้วแดงกว่าแล้ว
ไอ้แดงก็ลาวไอ้แดงก็ลาวมาเป็นต้นหน้าดูแล้วตัวแดงมาเป็นต้นหน้าดูแล้ว
เฮ้ยแดงจุกแดงจุกแดงโต้ละไปบอลไม่บอลบอลไม่บอลบอลไม่บอล
โยเกเกล้วนนะโยเกเกล้วนนะ
ตัวแดงปั๊มตัวหน้ารัวนะ
วัดลงลาววัดลงลาววัดลงลาว
แล้วมาว่าตรงเราไอ้ดำ
ไอ้ตัวแดงเริ่มมานักก็เรื่อยๆนะตัวแดงมานักก็เรื่อยๆนะ
อัดแล้วไปเรา ตัวแดงกาเช็คบินเลยมาดำ
วัดลงลาววัดลงลาว อกนาทีบ้านนะอกนาทีไอ้แดงก็ลาว
แดงเข้ากลางแดงจุก
กูอยากโตแล้วตึงตัวปลักขึ้นมาบนมาบนนี้
แดงเข้ากลางแดงจุกนะแดงเข้ากลางแดงจุกนะ
ดูไปโตตาดู
เอา
ไอ้แดงกด
เอาแดงจุกแดงจ้อนไปแดงจุกแดงจ้อนไป
ไอ้แดงกด ไอ้แดงจุกไป
ตัวแดงโต้ได้ไม่ได้ครับตัวแดงโต้ได้ไม่ได้
ไอ้ดำมาเป็นไอ้ดำรุ่นรอบวัวตรงเราไอ้ดำรุ่นรอบวัวตรงเราวัวตรงวัวตรงวัวตรง
ดำปิ้งไว้นะดำปิ้งมาแล้วมาว่าตรงเรานะแล้วมาว่าตรงเรานะ หัวตรงครับหัวตรงหัวตรง แดงที่เขาอยู่แดงที่เขาอยู่นะ
ยืนกุมพ่อกุมก้อนอยู่หน้ากลองนะยืนกุมพ่อกุมก้อนอยู่หน้ากลองนะ
ตัวแดงเริ่มนวดแล้วนะตัวแดงเริ่มนวดแล้วนะ ตัวแดงเดินอัดเดินนวดเข้าเพื่อเลยนะนะ
แต่ว่าตัวแดงนี่เหลือมานักๆนะตัวแดงเหลือมานักๆเลยนะ ดำมันตายกลองนะตัวดำตัวรองมันตายกลองนะดุกดังดินใจนะ ตัวดำนี่ก็เรียกว่าไม่กลัวก้างนะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะต้านอยู่ไหมนะไม่รู้ว่าจะต้านมรสุมครั้งนี้อยู่ไหมนะตัวดำนะ ราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงนะ
เวลาชนป้าแล้วเจ็ดนาทีนะเวลาชนป้าแล้วเจ็ดนาทีนะหันถ่ายกองตัวดำตัวรองครับดุกดังเด่นใจนับ ตัวแดงตัวโตครับหันถ่ายไอ้ตั้งชั้นหนึ่งนับโนดลังคาอิทธิพลเหล็กหรือว่าไอ้มี่ข้าวนะ กลุ่มวัวกลุ่มเก้าอยู่หน้ากองนะกลุ่มวัวกลุ่มเก้าอยู่หน้ากองนะ
ดำมันไปบ้าง
ไอ้ดำเดินอัดไปมั่งครับ
ตัวดำเนี่ยอ้วเลือนะตัวดำเนี่ยอ้วเลือต่างกูนะกูนี่เนี่ยไกอ้วเลือนะ
เอาแดงเข้ากลางเราแดงเข้ากลางเรา
ปากแน่คนตกอย่างนักวิ่งงานอากนเด็ดเปียงเปียงเอองั้นเลยลูกพี่เออ
ตัวแดงปั๊มไม่เวียนเข้ากลางเรานะ
หนักเลย
วัวตรงวัวตรงเราวัวตรงเรา
อยู่จังหวัดเดียวกันเต้ๆโอ้ไม่ยาไม่ตกเดียวเลยวะนี่กว่าเฮ้ยเฮ้ยไอแดงก็เราไอแดงก้มไป
แดงอัดไปแดงอัดไป เออแดงเข้ากลางเราแดงเข้ากลางเราแดงเข้ากลางเรา ไอ้แดงก้มไปเรามาวัวตรง
ไอแดงก้มไป ไอดำกินแล้วมาไอแดงโตลาไอแดงจุก
เอาแดงจุกแล้วแดงจุกต่อแล้วนะแดงจุกต่อแล้วนะ
ตัวแดงนี่เหลืองจุกตายจุกว่าเลยนะกอตายกอว่าเลยนะตัวแดงนะ
เอาเรามาว่าตรงแล้วนะ
ไอดำก็ตอนล้มหัวตรง
ตัวแดงจุกซ้ายจุกขวานะ
ลบมาว่าตรงละลบมาว่าตรงละ
กายนับน็อกเลยนะตอนนี้นะ ดำถือเขาอยู่นะดำอยู่ซ้ายแดงอยู่ขวาครับดำอยู่ซ้ายแดงอยู่ขวาครับ
ดำอยู่ใต้แดงอยู่กว่านะดำอยู่ใต้แดงอยู่กว่านะ
กลุ่มวัวถือเขานะมีอาการนอบน้อยต่างกูนะมีอาการนอบน้อยต่างกูนะ
ดำอยู่ใต้แดงอยู่กว่านะแต่ว่าดำนี่ดุกดังเด่นใจนะส่วนตัวแดงกันโน้ตล่างก้าวอิทธิพลเล็กนับเลยมีก้าวนะ ห้าแยกก็โลนีได้ห้าแยกก็โลนีได้เลย
เอาแดงจุก
เออที่โลนนัดกันเบี้ยที่ถึงงานนะคนนี้มันเล็กเดียวตอนมาตอนกูเล็กจนมันมันทำท่าลงเม็ดมาแล้วแต่มันไม่ตกมันลงเม็ดมาหน่อยๆเลย ล้นหนักเลยต้องการกลุ่มหนักตัวนี้ สวัสดีจ่าเอสสวัสดีครับพี่เนท
กลุ่มวัวกลุ่มเก้าอันแหงนะกลุ่มวัวกลุ่มเก้าอันแหงนะ
สวัสดีครับพี่เนทคนสวย
โอ้ยแดงเอากลางแดงวิทย์ไป
เฮ้ยไอแดงอัดไป สวัสดีครับพี่เนทคนสวย
ดำถือเขาอยู่นะดำถือเขาอยู่นะดำถือเขาอยู่นะ
ข้าวยังครับ
ไอแดงเอากลางแดงต่อเอ้ยดำคมไอแดงคมแดงคมไอดำปักไปดำคมรับเลยแดงเอากลางแดงจุกครับ
ไอแดงอัดมาแล้วไอแดงก้มมาโอ้ ไอแดงจุก
แดงจุกแดงช้อนมานะแดงจุกแดงช้อนมานะ
มันลุกกันนายนะเล็กโกนี่นะ ก็กลางกลางถึงกลางมันก็สั้นนะลุกกันนายนะโกนี่ลุกกันนาย
กูนี่ใครวัวเลือโดนนะงาวัวเลือโดนนะกูนี่นะต่อนักตังกูนะต่อนักตังกูนะ
แยกก็โลน ต่อนักกันต่างโกนะโกนี่นะอย่าไก่วัวเลือนะอย่าไก่วัวเลือนะปาปีต่อนำนกก็ได้ต่างโกนะ
ใครผาดวัวเลือโดนแน่นอนนะนี่ก็ทุ่งน้ำนอกแน่
ตัวดำนี่โตกไปร่องกลางเลยนะแต่ว่าเล่ว่าไม่กลัวกลางเลยนะ
ราคาอยู่แดงตลอดนะราคาอยู่แดงตลอดนะ
ราคาอยู่แดงตลอดนะราคาอยู่แดงมีก้าวตลอดนะสมัยโนล่างก้าวอิทธิพลเล็กนะ วันนี้เรามีตาเด็ดหล่นเปียงเปียงวันนี้เรามาเยอะตาเด็ดจนหยิกวัดหยิกจนมี
เอาแดงเข้าข้างเราแดงเข้าข้างเรา
หน้าจนไม่น่าเลยอากาศร้อนนะครับวันนี้อากาศร้อนมากร้อนมาก
เอ้ยเอ้ยแดงอัดมา แดงเดินอัดมา
นี่เรียกว่าหัวต้นไม้ต้นเล่กันเวลาอากาศร้อนแบบนี้ เวลาเปล่เลย
เอาแดงพลักไป
เปล่กันเซฟเด็ดกันโลนอืม
แดงถือเขาอยู่นะแดงถือเขาอยู่นะ กลุ่มวัวกลุ่มเก้าอยู่หน้ากองนะกลุ่มวัวกลุ่มเก้าอยู่หน้ากองนะ
เปล่จนไม่ใจนะไม่ใช่เอ็นเตกันต่างกูแล้วนะ
ตัวแดงปั๊มมีเก้ากลางอย่างเดียวนะแดงก้มแดงก้มไอ้ดำกวาดแล้วมา
จนเดียวใจเย็นเหลืองเตกันแล้วเฮ้ย ไอ้ดำกินแล้วมา
วัวตรงครับวัวตรง
เด็ดเราลอยวันนี้เอ็นไตกันต่างกูนะวันนี้ก็พี่หนึ่งคนมาเลยวันนี้ก็
เอาเอาแดงเอาข้างเราแดงเอาข้างเรา
ไอแดงจุก
แดงเอาข้างแดงจุก
ไอแดงจุก
ตัวแดงที่เดียวไหมที่เดียวไหม
ที่เดียวไหม
อ่ะแดงโต้แดงโต้แดงโต้ ยังนะยังนะเอา เอา แล้วมาว่าตรงเราเอ้ยเอ้ย ตัวแดงนี่จุกใส่จุกกว้าเลยนะข้าวใส่ข้าวกว้าเลยนะตัวแดงนี่นะ
ตัวแดงนี่กอดได้กอดไหวเลยนะ
ไม่ปล่อยเลยนะตัวแดงนี่ไม่ปล่อยเลยนะ ถึง
เอ็นเริ่มเตะกันต่างหัวแล้วนะเอ็นเริ่มเตะกัน
เวลาชนผ่านแล้วสิบนาทีนะเวลาชนผ่านแล้วสิบนาทีครับ สิบนาทีบ้านนะสิบนาทีบ้านนะ กูที่สามกองชนกูสิงหนครนะ
เวลาชนบ้านเนี่ยสิบนาทีนะ
เอาเอา ตัวแดงเวียนเอ็นเอ็นเวียนเวียนในข้าวกลางอย่างเดียวครับ
ถ้าไปต้องส่งรอบหน้าผมไม่พลาดเลยเดี๋ยวผมจะตายพี่เนนลง ติ๊กต็อก ด้วยผมไม่พลาดแล้วรอบหน้า พี่เนนอย่าหันมาเล่เลยแต่ว่าไม่งั้นก็ไม่ก็ไม่เรียกว่าเอฟตายเลยเดี๋ยวพี่เนนรู้ตัวแล้วเดี๋ยวพี่เนนเอ็กซ์รวยเลย เราต้องรักษา นะจ๊ะ
ผมว่าผมก็วันเองนะ
ยืนกุมพ่อกุมพ่อกันแล้วนะยืนกุมพ่อกุมพ่อกันแล้วนะแดงอยู่ขวาดำอยู่ซ้ายนะแดงอยู่ขวาดำอยู่ซ้าย
อ่าอ่าอ่าเอ้ยเอ้ย ปุ่งเต็มเอ็นแตกกันทั้งสองตัวนะปุ่งเต็มเอ็นแตกกันทั้งสองตัวนะ ดำเยียวนะดำเยียวนะดำเยียวนะ
เล็กน้อยนะตัวดำเยียวมาเล็กน้อยนะ
ตัวดำเยียวมานะ
ตัวดำเยียวลงนะ
ตัวดำเยียวมาครับตัวดำเยียวมา
ตัวดำเยียวลงนะ ไว้เจอกันนะเอ็นเอ็นโอเคครับจับไปเลย
กลุ่มวัวกลุ่มก้าวันเน่งนะกลุ่มวัวกลุ่มก้าวันเน่งนะแดงอยู่กว่าดำอยู่ซ้ายนะ
ยืนอยู่กับเวน
ตัวแดงมีก้าวนะตัวดำเด่นชัยนะ ตัวแดงตัวตอนโนดลังขาวอิทธิพลเหล็กหรือว่าไอ้มีก้าวนะ
ราคาอยู่แดงนะราคา
ราคาอยู่แดงตารอดนะ
ราคาอยู่แดงตลอดนะ
ราคาอยู่แดงตารอดนะราคาอยู่แดงตารอดนะ
หรือว่ามีก้าวนะ อากาศร้อนแบบนี้ทำไมจะก็ ได้เล่ง ตับเล่
เอาแดงเกี้ยดำเกี้ย
แดงเกี้ย
เอ้ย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 แดงเอากวางแดงจุก
ก็ลาว
แดงกอดแดงกอดไป
ไอแดงก็ลาว
เอาแดงจุกมาแดงจุกมาแล้วมาว่าตรงเรา
คือน้องว่าเอ๊ะ
ไอแดงก้ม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 
พี่บาเบียฟ้าแดงครับพี่บาเบีย
ดำเลยไม่เลิกครับ ไอแดง
พี่พี่ปริญญามามาด้วยครับตัวดำเยี่ยมาแล้วนะตัวดำเยี่ยมาแล้วนะ
ตัวดำเยียวมาตลอดนะตัวดำเยียวมาตลอดนะ
พี่บุเด็กพี่เลยนะว่า เฮ้ย
เอ้ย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 
ไอแดงจุกไอแดงจุกลาวผมนี่
เอาแดงจุกเราแดงจุกเราแดงจุกเรา
มันเนี่ยเอาพี่รู้เป็นดัน
ยังนะยังนะตัวดำกับ
ปีบอลูกดาวก็มา
วิทย์ลบมา
ยังลูกดาวติดคนเวนตัวได้ที่เบ็ดแล้ว ได้
อ๋ออ๋อตัวแดงไปเวียนหากลางอย่างเดียวนะ
สิบสองนาทีบ้านนะสิบสองนาทีบ้านนะ
แดงเป็นต่อตารอดนะแดงเป็นต่อตารอดนะ
แดงตลอดนะลากาอยู่แดงตลอดนะแดงนี่โนดล่างก้าวอิทธิพลเล็กนะหรือว่ามีก้าวนะโยสายมือต้นตัวดำกว่ามือตัวลงดูกลางเด่นใจนะ
อากาศร้อนๆนะเพื่อนเอออากาศร้อนๆนะมัวจนแป๊บเดียวนะเลยว่าปุ่งเต็มเป็นแตกมาเลยนะ
นี่มามิ้นสิบคนเป็นตัวทั้งสิบเลยตายแล้ว ตัวแสงปือตันเหรอ ตัวเซ็งปืนดันเหรอ
ผมว่าผมเก้านะผมว่าผมเก้านะราคาอยู่แดงตลอดครับเวลาชนพาแล้วสิบสองนาทีครับเวลาชนพาแล้วสิบสองนาทีนะ
สองนาทีบ้านนะสิบสองนาทีบ้านนะ
แดงอยู่ซ้ายนะแดงอยู่ซ้ายดำอยู่ขวานะ
ราคาอยู่แดงตลอดนะหลังจากกูนี้จะเป็นโกลานนะหลังจากกูนี้จะเป็นโกลานนะจะมีระวังโน้ตล่างก้าวจอมลีลานะปาดากำลังซาดซุปเปอร์จิวนะรวยลูกเก็บ
จอบจากกูนี่ก็เป็นกูลานนะจอบจากกูนี่ก็เป็นกูลานนะ
นี่กับโกลานกูนี้จากเป็ดเส้นสองหมื่นนะก็เปิดเป็นล้านสองหมื่นนะก็เปิดเป็นล้านสองหมื่น
ผมว่าผมก็อยู่กลางบอลนะผมว่าผมก็อยู่กลางบอลนะ
เจ้า
หลังจากกูจอบจากกูนี่ก็เป็นกูลาน
เจ้าโจ เจ้า เจ้าโจกาดไม่แน่เด้อโรบินสันเออมันพี่ว่าเดียเด้อ
ทั้งหมดทั้งปีเลยนั่นนะ สี่ห้าหกนะสี่ห้าหกนะเป็นกูลานทั้งปีครับ
เจ้าโจนะเอ๊ะกินข้าวยังยังเลยครับ
กูลานกูเล็กครับเขาเพิ่งมาเพิ่มเดิมพันจากแปดแสนสองหมื่นบาทเป็นหนึ่งล้านสองหมื่นบาทนะระวัง
ยังไม่กินเลยค่ะ กลางวันไม่ค่อยกินนี่ นานๆกินสักที
โนดหลังขาวจอดมิล่ากับหลังซาจุบจิ๋วไอ้ลูกเอฟนะกูนี่มาเพิ่มเดิมพันนะ เฮ้ยดำแดงเข้าข้างเราเอ้ยไอแดงพลักไอแดงโล่ไอแดงโต้ไอแดงโต้ไอแดงโต้
เฮ้ยเฮ้ย ไอแดงเข้ามาไอดำแกเข้าไปลาว
ไอดำกวาดแล้วไป หัวตรงเรานะ
วัวตรงลาววัวตรงลาวเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแดงเข้าข้างเราแดงเข้าข้างเรา
ไอแดงก็ลาวไอแดงก็
ตัวแดงก้อนไม่ปล่อยเลยนะแดงก้อนไม่ปล่อยเลยนะ
โอนนะตัวโตนั่ง โง่เลยนะจะมาจริงนะตัวต่อก้างนะโอนเก็บเก็บนะ
แดงผมบักผมโตเลยนะเอาแล้วมาว่าตรงเรา
เอ้ย
เอ้ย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 
เอ้ย
เอาแดงจุกต่อครับแดงจุกต่อดำปิ้งไว้ครับดำปิ้งไว้ดำปิ้งไว้
ตัวแดงอีโยโตมานะตัวแดงอีโยโตมา
แดงตุกแดงช้อนนะตัวแดงจุกแดงช้อนไปนะ
ตัวดำกันเลยว่าไม่กลัวเลยเลยนะตัวดำกันเลยว่าไม่กลัวเลยเลยนะ
ไอแดงวิทย์ไป ตัวดำไม่กลัวก้างนะตัวดำไม่กลัวก้างนะ
ตัวดำก็ไม่กลัวเลยเลยนะ ตัวแดงก็เลยว่าพุ่งเต็มเต็มก็มามั่งเลยนะตัวแดงก็เลยว่าพุ่งเต็มเต็มก็แล้วนะ
พุ่งเต็มอินเตะกันทั้งสองตัวนะพุ่งเต็มอินเตะกันทั้งกูแล้วนะกูนี่นะ
แตกกันตังกูเลยนะพุ่งเต็มเอ็นแตกกันตังกูนะสวัสดีครับพี่ตักใจตักใจสวัสดีครับอุ้ยยาพี่ตักใจหายไปไหนหลายวันอ่ะเออลืมแล้วกับพี่ตักใจเรา
แดดร้อนๆนะมั้งเออ
หายไปไหนหลายวันอ่ะลูกพี่เห็นไม่ค่อย
หัวจนแป๊บเดียวก็ลิ้นมาน้ำลายมาหัวหล่นอย่างแรงครับสิงหนครครับ
อันนี้เลย โลนครับโลนอากาศวันนี้โลนนะสมาชิก
หล่นเหือแตกเหือเหือแตนไม่เลยไหมก็
เออเตกเลยตั้งปลายวัดเลย
อืมรู้ตั้งไกล
ไอแดงเกียร์ได้อ่าอ่า
อ่าดำต้อยดำต้อยดำต้อย
ไอ้ดำยุด
ไอ้ดำต้อยนะดำต้อยนะ
ดำมีการจักไปลังนะดำมีการจักไปลังนะ
ราคาได้ใบแดงเลยราคาได้ใบแดงเลย
ตัวดำยุดนะ ได้ใบแดงเลยราคาได้ใบแดงเลย
ดำอับเลยแดงแป้ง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 
แดงแป้งเลยแดงแป้งแดงแป้งแดงแป้งน่าจะไม่อยู่แล้วแต่ว่าดำอยู่
แดงแป้งเลยแดงจุกแดงจุก ตัวดำไม่เอานะดำไม่เอานะดำวิ่ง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 
อ่าไปแล้ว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 
แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว
โอ้แดงได้ไหมเดียวนะแดงได้ไหมเดียวนะ
สิบห้านาทีครับสิบห้านาทีครับโนดล้างขาว
เกียร์ไฟดำนะเกียร์ไฟดำนะโนด
อิทธิพลเหล็กหรือไอ้มีขาวครับตัวโนดมุมแดงครับได้มาเดี๋ยวรอชูมือครับรอชูมือ
ล่างก้าวอิทธิพลเล็กนะตัวมีก้าวได้ไหมเดียวนะแต่ว่า
เกียร์ขั้วดำนะเกียร์ขั้วดำนะ
ว่าว่า
เกียร์ดุกด่างเด่นใจครับเกียร์ดุกด่างเด่นใจนะ
ใต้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 ตัวเด็กใต้ตัวเกียร์ ถึงกับเวลา
สิบห้านาทีผ่านนะสิบห้านาทีผ่านนะ
เวลาหัวอยู่นี่คือใต้ยิงใต้ใต้ตัว
แดงได้มาเดี๋ยวแดงแป้งเลยครับแดงได้มาเดี๋ยวแดงแป้งเลยนะ
แดงแป้งนะแดงแป้ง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 นะ
ตัวดำไม่เอาแล้วนะดำไม่เอาแล้วนะ
น่าจะไม่มีปัญหาครับน่าจะไม่มีปัญหาแบบนั้นเกียร์ไฟดำนะผมบอกเลยนะอากาศมันร้อนนะมาจะคือ
เกียร์กล้วยดำนะเกียร์กล้วยดำนะ
โอบเหนื่อยเร็ว
อากาศร้อนๆนะมึงเอออากาศมันร้อน
โอบเหนื่อยเร็วนี่
อากาศร้อนๆนะมึงเออ
ร้อนหมังครับร้อนหมางตึงเปล่เดินนะเตบมังเล่มังจับมัง ตุกดองไม่เล่นมาเงื่อนตุ่ม
แดงได้มาเดี๋ยวแดงร้อยชั่วมือครับแดงมีขาวครับมีขาว
รอจูมือนะแดงรอจูมือนะโนดล่างก้าวอิทธิพลเล็กนะรอมีก้าวนะครับรอจูมือนะ
หรือว่าโนดลังขาวอิทธิพลเหล็กครับจากไข่โกนให้หัวอีเก้าเก้านะครับ
โนดล่างก้าวอิทธิพลเล็กนะ
ตัวโนดมุมแดงหัวต่อนะได้มาเดี๋ยวครับ รอชั่วมือรอชั่วมือ
ในไอเดียว่า กำดำตีเลียนะกำดำตีเลียนะดำการลบเลยไหมดำการลบเลยไหม
เอา กำดำตัว กำตัวดำตีเลียนะกำตัวดำตีเลียนะเด็กดำเอาด้วยไม้ครับดำตัวไม้ครับ
ดำมีการลบเลยไหม การเลยไหม
เอากำตัวดำตีเลียนะ
เลี้ยงควายดำรุ่นมาปีเอียดรุ่นก็มาปีเอียดรุ่นก็มา
ดำก้าวมาไม้ครับดำก้าวมาไม้ดำก้าวมาไม้ครับ
กาเลยไหมดำกาเลยไหม
ต่อหัวไม้ต่อหัวไม้
ไม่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 เลยไม่เลยไม่เลย
ไม้เลียนะไม้เลียนะไม้เลียนะ
ยอมเลยยอมเลยยอมเลยแดงชนะเลยแดงชนะเลยแดงชนะเลยนะแดงชนะเลยแดงชนะเลย
แดงชนะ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 สิบหกนาทีครับสิบหกนาทีแดงโนดล่างกาวอิทธิพลเล็กมีขาวครับจากไก่โกนในหัวเอกเก้าเก้าครับตัวโนดมุมแดงดีในจอในกองครับตัวโนดมุมแดงหัวต่อครับ
โนดหลังก้าวอิทธิพลเล็กนับหรือว่ามีก้าวนะก้องกลุ่มบอลวังกุยกายโก้ในว่าเอกากาเป็นฝ่ายชนะ
จ่ายเวลาสิบหกนาทีเป็นฝ่ายชนะครับโนดหัวต่อชนะสิบหกนาทีครับ
โนดหลังก้าวอิทธิพลเล็กนับหรือว่ามีก้าวก้อง กลุ่มบอลวังกุยกายโก้ในว่าเอกากาเป็นฝ่ายชนะ